รถบ้านต้องปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเกรดระบบเบรกให้กับรถบ้านคันนี้กันนะคะ จานเบรกตัวนี้จะเป็นเกรด high carbon แท้นะคะ แล้วก็สีสันสดใสจริงๆนะคะ จากแบรนด์ TRW ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมของเขานะคะ เอ็กซ์ พี เอส ค่ะ เป็นจานเสาะร่อง clean หน้าเบรกดี ระบายความร้อนสูงนะคะ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกแบรนด์ Googai รุ่น Croco เป็นรุ่นสั่งทำพิเศษออกแบบมานะคะ ให้ทนความเสียดทานได้ถึง เจ็ดร้อย องศาเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ทนอุณหภูมิสูง ระยะเบรกสั้นกระชับเหมาะมากๆสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะแบบรถบ้าน หรือรถ พี พี วี ที่เป็นสายลุยใส่กันชนรอบคัน ตัวนี้นะคะบอกเลยคุณจัดหนักรถแล้วคุณจัดหนักเบรกค่ะ เอาอยู่ระยะเบรกสั้นนะคะ ทนอุณหภูมิได้สูง คู่กับจาน TRW ที่ TWC ได้เลย